สวัสดีครับทุกคน สำหรับวิดีโอคลิปนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการเซ็ตผมง่ายๆ 3 ทรงกับเลอซาช่า มีวิธีการอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ทรงแรกเลย เป็นผมทรงเรียบร้อยเหมาะแก่การเซ็ตไปออกงาน เราจะแบ่งผมเป็น2 layer คือด้านบนและด้านหน้า จะเริ่มจากด้านบนก่อน โดยใช้เลอซาช่าสมาร์ทสลิม หนีบผมจากโคนขึ้นมา พอถึงกึ่งกลางผม ให้หักข้อมือไปด้านหน้า เพื่อให้ผมงุ้มมาด้านหน้า ทำให้ทั่วบริเวณผมด้านบน เสร็จแล้วใช้มือสางผมเพื่อให้ผมเกาะตัวกันเป็นกลุ่ม จากนั้นเราจะทำผมด้านหน้าที่เหลือกัน โดยหนีบผมขึ้นไปด้านบน เมื่อหนีบจนเลยกึ่งกลางผมแล้ว ให้หักข้อมือไปด้านหลัง เพื่อให้ผมบิดตัวไปด้านหลัง จากนั้นใช้มือสางผมบริเวณด้านบนและด้านหน้าเข้าด้วยกัน หวีผมด้านข้างและด้านหลังเพื่อไม่ให้ผมพันกัน จากนั้นหนีบผมด้านข้างของทั้งสองข้าง เพื่อให้ผมไม่แบนเรียบ ส่วนผมด้านหลังนั้นให้หนีบขึ้นมาด้านบน แล้วพอถึงบริเวณกึ่งกลางผม ให้หักข้อมือลงเป็นรูปตัว C เพื่อให้ผมพองตัวไม่เรียบแบน ใช้มือจัดแต่งทรงผมก่อนเพื่อความเรียบร้อยก่อนฉีดสเปรย์ จากนั้นฉีดสเปรย์ให้ทั่วเพื่อให้ผมอยู่ทรง เสร็จแล้ว แค่นี้คุณก็จะได้ทรงผมที่พร้อมออกงานทุกงานได้อย่างมั่นใจเลยล่ะครับ ต่อไปทรงที่2ผมตรงพริ้วไสวอย่างเป็นธรรมชาติ เหมาะกับการเซ็ตนวลสบายๆของคุณ ก่อนอื่นเลย ใส่มูสกับผมของคุณให้ทั่วทั้งบริเวณศีรษะ เพื่อให้ผมอยู่ทรงนานยิ่งขึ้น จากนั้นใช้หวีหวีผมให้ทั่วทั้งบริเวณศีรษะ เพื่อไม่ให้ผมติดกันเป็นก้อน ใช้ไดร์เป่าผมเลอซาช่าแอร์แม็กปรับเป็นโหมดร้อน เป่าผมให้แห้ง พร้อมใช้หวีหวีไปด้วย เพื่อให้มูสที่ใส่ผมไปนั้นแห้งตัวและไม่จับกันเป็นก้อน จากนั้นใช้เลอซาช่าสมาร์ทสลิมหนีบผมให้ทั่วทั้งบริเวณศีรษะ โดยใช้หวียกโคนผมขึ้นมาและหนีบตรง เสร็จแล้ว แค่นี้คุณก็จะได้ผมที่ตรงสลวยพริ้วไหวไปตามลม เหมาะกับวันสบายๆของคุณเลย ทรงสุดท้ายผมตั้งเท่ๆ เหมาะกับการเซ็ตไปเที่ยวมันๆกับก๊วนเพื่อน หรือจะไปปาร์ตี้ก็ได้ เรามาเริ่มกันเลย ใช้lesasha Smart Slim เซตผมบริเวณด้านบนให้ทั่วทั้งศีรษะ โดยเซตจากโคนขึ้นมา พอถึงบริเวณกึ่งกลางผม ให้หักข้อมือไปด้านหลัง เพื่อให้ผมของเรานั้นงอไปด้านหลัง ทำไปให้ทั่วศีรษะด้านบนเลย จากนั้นสางผมเข้าด้วยกันเพื่อให้ผมรวมกลุ่มกัน หนีบผมด้านหลังโดยจับผมเป็นช่อๆ และหนีบตั้งแต่บริเวณกึ่งกลางผม พอถึงบริเวณปลายผมให้งอข้อมือขึ้นเป็นรูปตัวซี จากนั้นใช้แว็กในปริมาณไม่มาก ขยี้ให้ทั่วฝ่ามือทั้งสองข้าง ขยำไปที่บริเวณผมด้านบน โดยด้านหน้าของผมให้ขยำเส้นผมและบิดผมออกขึ้นด้านบน เพื่อให้ผมชี้งอน อาจจะใช้หวีช่วยเพื่อให้ผมเรียบไม่แตกกลุ่มก็ได้ จากนั้นฉีดสเปรย์ให้ทั่วศีรษะ เพื่อให้ผมอยู่ทรงทั้งวัน เสร็จแล้ว เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะได้ทรงผมที่พร้อมจะไปเที่ยวกับเพื่อน หรือไปปาร์ตี้สุดจี๊ดก็ได้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับทรงผม3ทรงง่ายๆ เพื่อนๆลองไปทำตามกันนะ ทีนี้การเซ็ตผมก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย